สวัสดีครับ ผม Ped เอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Don't Starve Together กันอีกแล้ว กับคลิปลิงโจรสลัดและวิธีรับมืออย่างง่าย เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย ลิงโจรสลัดก็คือกลุ่มแก๊งลิงที่จะขับเรือมาปล้นของของเราให้เป็นของของมัน แล้วมันก็หนีไปอย่างรวดเร็ว โดยก่อนที่มันจะปล้นของของเรา มันจะมาพร้อมกับเสียง และเสียงเพลงประจำตัว ซึ่งแน่นอนครับว่า
ชิบหายวายวอดกันหมด
โดยบนเรือลิงโจรสลัดก็จะมีกัปตันลิงหนึ่งตัว และลูกเรือลิงอย่างน้อยอีก2ตัว โดยยิ่งเล่นไปนาน ลูกเรือลิงก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น คล้ายๆกับเวฟหมาป่า ยิ่งนานยิ่งงอก เอาละครับเรามาดู status ของลิงแต่ละตัวกันดีกว่า เริ่มมาที่ Primate หรือลิงกัปตัน ลิงกัปตันมีเลือด 350 ตีแรง 60 ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่ตีโคตรแรงเลยครับ ถ้าไม่ได้ใส่เกราะนี่โดนตี 3 ทีแตกแทบทุกราย โดยเมื่อเราฆ่าลิงกัปตัน มันจะ drop เนื้อใหญ่ เอาไว้แดก ปุ๋ยกลอมเมอร์ เอาไว้ใส่ปุ๋ยผลไม้ เอาไว้ใส่ปุ๋ยต้นไม้ยักษ์ และอัปเกรดใหม่นะครับ สามารถเอาไปปะเรือที่รั่วได้ หมวกโจรสลัดสีดำ เมื่อใส่แล้วจะทำให้เรือทนทานมากกว่าเดิม อาวุธไม้พาย เป็นอาวุธ damage 51 สามารถใช้พายเรือได้ด้วย สร้อยคอคำสาป เมื่อเราฆ่าลิงโจรสลัด มันจะเข้าตัวอัตโนมัติ หลังจากที่ลิงโจรสลัดโดนฆ่า ทิ้งไม่ได้ drop ไม่ได้ เมื่อมีครบ 10 อันเราจะกลายเป็นลิง วิธีแก้คำสาปคือไปมอบกล้วยให้ราชินีลิงที่เกาะลิง แผนที่สมบัติ เมื่อเรากดใช้จะแสดงแผนที่สมบัติให้เราไปขุด โดยหลุมสมบัตินั้นก็จะมีสมบัติของเราที่เคยโดนขโมยมาจากลิง และพวกอาหารอีกนิดหน่อย นอกจากนั้นแล้วหลุมสมบัตินี้ยังมีโอกาส drop blueprint 1ใน 2 อันนี้ได้แก่ blueprint ครับธงโจรสลัดลิง เอาไว้ตกแต่งอย่างเดียว กับ Holy Roger Hat
หรือหมวกของราชาโจรสลัดโกดีโรเจอร์ สมบัติของฉันน่ะเหรอ ไปหาเอาเองสิ ฉันเอาสมบัติทั้งหมดไว้ในโลกคอนสแตนหมดแล้ว
และแล้วยุคสมัยของโจรสลัดก็ไม่เริ่มต้นขึ้น
เพราะแม่งตายหากันหมด
โอเค เลิกนอกเรื่อง มันคือหมวกของโจรสลัดโพลีโรเจอร์ เมื่อใส่แล้วจะ summon นกมาช่วยเราเก็บของรอบตัว ต่อไปเป็น Powder Monkey หรือลิงลูกเรือ มีเลือด 200 พลังโจมตี 27 เมื่อลิงโจมตีเราจะทำให้ของตก drop จากตัว คล้ายๆกับการโจมตีของกบ นอกจากนั้นลิงลูกเรือก็จะเก็บของที่ตกจากพื้นไปอีกที คือถ้ามันมีของบนพื้นให้เก็บ มันก็จะเก็บก่อน ถ้ามันไม่มีของบนพื้นให้เก็บ มันก็จะมาปล้นจากตัวเรา
หรือก็คือขโมย
ถ้าเราฆ่าก่อนที่มันจะหนีไปเราก็จะได้ของที่ขโมยมาทั้งหมดของลิงตัวนั้นนะ เมื่อเราฆ่าลิงลูกเรือ จะ drop เนื้อเล็ก เอาไว้กิน ดาบคัตเลตอาวุธตีใกล้พลังโจมตี 27 เมื่อโจมตีศัตรูจะทำให้ของหล่นออกมาจากตัว เช่น ตีลิงที่ขโมยของของเรา ของก็จะ drop ลงเหมือนเราตีมันไม่เหมือนมันตีเรา ตีรูแพนให้ของที่มันเก็บเอาไปคายออกมา โดยไม่ต้องฆ่ามัน ผ้าโพกหัวโจรสลัด เมื่อใส่แล้วจะทำให้ดึงใบเรือ ดึงสมอเรือเร็วขึ้น ไม้พายพายเรือจะพังช้าลง และสร้อยคอคำสาปคำถามต่อมา เราจะเจอมันได้ที่ไหน อย่างไร ลิงโจรสลัดจะสุ่มมาปล้นเราเมื่อเราเข้าใกล้กับเกาะราชินีลิง ยิ่งเราเข้าใกล้เกาะมากก็จะยิ่งมีโอกาสเจอมากขึ้น แต่บางครั้งเมื่อเราอยู่ไกลเกาะแบบโคตรไกลก็อาจจะเจอพวกลิงโจรสลัดได้เหมือนกัน หรืออีกวิธีนึงก็คือ เรียกมันมาหาเราเลย โดยใช้ flare เรียกบอส วางและจุดไฟใช้งานที่กลางทะเล เมื่อใช้แล้วมันจะมีโอกาสเรียกลิงโจรสลัดออกมาได้ ถ้าใช้แล้วไม่มาก็ลองจุดรอบ2ครับ แต่ไม่น่าเกินรอบ3นะ มันน่าจะมาแล้วล่ะ โดยถ้าเราใช้ flare เรียกบอสบนดินฤดูหนาวก็จะเรียกเดียขอบกับคุณแม็กทัตมาหา flare เรียกบอสครับจาก flare ธรรมดา 3 อัน กลับพวกกอมเมอร์ 1 อัน ครับได้ที่แถบเครื่องมือ พฤติกรรมของลิงโจรสลัด ลิงโจรสลัดจะพายเรือมาหาเรา โดยกัปตันจะรออยู่บนเรือ และลูกลิงเรือก็จะมาปล้นเรา โดยถ้าเราอยู่เฉยๆ พวกลิงก็จะเอาแต่ของเราไป ตบจากตัวเราไป ปัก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 แต่ไม่เป็นไรนะไม่เจ็บ โดยมันจะล้วงของออกจากตัวเรา ถ้าบนเรือมีกล่องอยู่ มันก็จะรื้อค้นแล้วก็เอาของนั้นไปด้วย เมื่อมันได้ของไปจำนวนหนึ่งแล้ว มันก็จะพายเรือกลับหนีไปอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าคุณขัดขืนโจมตีลิงสักตัวในแก๊งลิงแล้วก็ที่เหลือมันก็จะลุมกระทืบเรา ถ้าเราฆ่ามันไม่หมดสักพักมันก็จะพายเรือหนีไปอยู่ดี กวนตีนจัดๆ วิธีการรับมือกับพวกลิงโจรสลัดอย่างง่าย จริงๆผมก็พอรู้หลายวิธีนะครับใน YouTube เนี่ยที่ผมไปดูมา แบบเอาปืนใหญ่ยิง ล้อมรั้ว ใช้ตรีศูนย์ ใช้แม่เหล็ก แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีที่ผมคิดว่ามันง่ายที่สุด เริ่มมาที่วิธีแรก ใช้แพนฟุต วิธีสุด basic ที่ใช้แก้ปัญหาส่วนใหญ่ของเกมนี้ได้ เมื่อคุณกดใช้แพนฟุตแล้วศัตรูทั้งหมดก็จะหลับ ทีนี้คุณก็เลือกได้เลยนะครับว่า คุณจะหนีหรือคุณจะสู้กับมัน ถ้าคุณสู้เนี่ยคุณก็ต้องเตรียมตัวชุดเกราะกับอาวุธมาด้วยนะครับ เพราะว่าลิงพวกนี้มันตื่นไว คือตีไป 3-4 ทีมันก็ตื่นมาทั้งแก๊ง วิธีที่ 2 ใช้พลังพวกพ้องครับ ใช่ครับ เก่งไม่กลัวกลัวเยอะ แกคิดว่าแกมีพวกพ้องอยู่ฝ่ายเดียวอย่างนั้นเหรอฮะ แล้วทำไมฝ่ายฉันจะมีไม่ได้ล่ะ ให้เราไปจ้างหมูติดเรือเรามาอย่างน้อย 2 ตัว หรือถ้าใครเล่นเว็บเบอร์ก็เอาแมงมุมมาได้ หรือใครเล่นป้าวิกเกอร์บัตทอมก็เสกกัมมี่บีมาได้ เล่นเวิร์ดก็เอามือมา ส่วนใครเล่นวอร์ต็อกก็ไปใช้วิธีอื่นแทนแล้วกัน โดยเมื่อลิงโจรสลัดมาเยือน มันก็จะตะลุมบอลต่อยกัน โดยหมูมันจะมีเลือดมากกว่าลิงนะครับ พาหมูไปแล้วก็ช่วยมันโจมตีด้วย ยังไงเราก็ชนะ วิธีที่ 3
ล่อซื้อ ถึงแม้ว่าลิงพวกนี้มันจะกวนตีนเราแค่ไหน
แต่สุดท้ายมันก็สมองลิงนะครับ ให้เราวางกล่องหนึ่งกล่องไว้บนเรือแล้วเอาของที่เราไม่ได้ใช้ไปยัดลงกล่อง พอประมาณ สักกิ่งไม้ 40 อันหรือหญ้าก็ได้ เพราะถ้าคุณเอาของใส่ไปน้อยมันก็จะมาปล้นเราต่อนะครับ โดยลิงพวกนั้นมันก็จะหยิบแต่ของในกล่องแล้วมันก็หนีไปเลย ถึงในกล่องมันจะมีแต่ขี้ มันก็จะเอาขี้กลับไป วิธีที่ 4 ส่งมันไปต่างโลก ให้เราใช้คาถา Telelocator Staff ส่งลิงสักตัวหนึ่งในนั้น
ไป
โดยให้ถือคาถานี้และกดคลิกขวาที่ลิง โดยเอฟเฟกต์ของคาถานี้จะทำให้บริเวณรอบข้างติดไฟ
ซึ่งก็หมายถึงเรือโจรสลัดของมันนั่นแหละ
พวกลิงมันก็จะ
โดนไฟคอกตาย Easy
วิธีสุดท้าย
หวนคืนสู่วานอน
เมื่อเราเก็บสร้อยคอคำสาปครบ 10 อัน เราก็จะกลายเป็นลิง และลิงก็จะไม่ปล้นลิงด้วยกัน มันจะพายเรือมาหาเราแล้วก็จากไป
ยกเว้นคุณจะไปโจมตีพวกมัน เพราะวินาทีที่คุณโจมตีลิงแล้ว คุณไม่ใช่ลิงรีความหมายหนึ่งก็คือ โคบา ไม่ใช่วานอน
ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปลิงโจรสลัดและวิธีรับมือ ก็เป็นศัตรูที่โคตรกวนตีนเลยนะครับ
จะหนีก็หนีไม่ได้ จะสู้ก็ลำบากโดนลุม ลุมไม่พอสักพักหนีเอาของเราไปอีก โอ้ปวดหัว แต่มันก็ไม่กวนตีนเท่าลิงบนเกาะนะครับ ลิงบนเกาะราชินี ลิงบนเกาะนี้แบบมาปล้นเรา เราตีกลับ มันก็วิ่งหนีเข้าบ้าน ออกมาเลือดเต็ม ของที่ขโมยก็หายไปอีก ต้องไปหาแผนที่สมบัติจากโจรสลัดอีก โอ้บนเกาะลิงนี่ผมทุบบ้านลิงทุกหลังเลยครับ กวนตีนจัดแบบมึงอย่าได้อยู่เลยไอ้พวกลิงเวนแล้วก็อัปเดตหน้านะครับ อัปเดตใหม่ที่จะมาถึงเนี่ยผมรอลุ้นเลยว่าแบบโอ้แม็กเวล rework เนื้อเรื่องมันต้องแบบโคตรเดือดแน่นอน เพราะว่าประวัติแม็กเวลเรารู้หมดแล้วนะครับ น่าจะเป็นแบบเขาจะน่าจะเล่นประเด็นใหม่ๆได้แล้ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัยนะครับว่าไอ้พระจันทร์เนี่ยมันคืออะไรไอ้ทุกคนพูดถึงเนี่ยพระจันทร์มันคือสิ่งมีชีวิต หรือมันคือก้อนพลังงาน หรือมันอะไรกันแน่เนี่ยผมยังไม่เข้าใจอยู่เลยไอ้ปีศาจเงานี่ยังพอเข้าใจนะไอ้พระจันทร์นี่อะไรก็ไม่รู้
เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
สัสดีทุกท่าน